พร้อมกันหรือยังสำหรับความยิ่งใหญ่อลังการกับการมาถึงของ Dune Part สอง ถ้าถามว่าหนังเรื่องไหนในปีนี้นะครับที่น่าจับตามองมากที่สุดเนี่ยยังไงก็ต้องมีหนังเรื่อง Dune Part สอง ขึ้นมาในหัวของท่านผู้ชมแน่นอนครับ พอหลังจากความเข้มข้นที่ภาคแรกได้ทำไว้เนี่ยได้ร่ายมนต์เสน่ห์ของความยิ่งใหญ่อลังการ ความที่เราไม่รู้และความแฟนตาซีไซไฟเอาไว้แล้วเนี่ยมาดูกันว่าภาคสองนี้ตัวหนังจะพาเราไปสุดที่ตรงไหนกันครับ ภาพยนตร์ภาคต่อที่คอหนังทั้งโลกรอคอยอย่าง Dune Part สอง ที่เดิมทีมีกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ สาม พฤศจิกายน ถูกเลื่อนออกไปในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เราจะได้ดูกันในเดือนหน้านี้สืบเนื่องมาจากการประท้วงของ แซก อาฟตา หรือการประท้วงหยุดงานของเหล่านักแสดงและนักเขียนบทแห่งวงการฮอลลีวูด สำหรับ Dune ในภาคสองนี้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ผู้คนตั้งหน้าตั้งตารอเป็นอย่างมาก เนื่องโดยจากเรื่องราวอันเข้มข้นชวนติดตามจากภาคก่อน รวมถึงเหล่ารายชื่อนักแสดงเจ้าบทบาทคนใหม่ที่ได้มาร่วมงานในภาคนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นออสติน บัตเลอร์ ฟลอเรนซ์ พัค คริสโตเฟอร์ วอลเคน และรีเซด็อก ในขณะที่ตัวละครเอกยังนำโด่งโดย ทิโมธี ชาลาเมต และเซนดายาเช่นเคย มาในส่วนของเรื่องย่อคร่าวๆในภาคนี้กันครับ การเดินทางในตำนานของพอล อาร์เทดิส ในขณะที่เขารวมตัวกับชานีและเฟรเมน ขณะอยู่บนเส้นทางแห่งการแก้แค้นต่อผู้สมรู้ร่วมคิดทำลายครอบครัวของเขา เมื่อต้องเผชิญกับทางเลือกระหว่างความรักในชีวิตของเขา กับชะตากรรมของจักรวาลที่เขารู้จัก เขาพยายามที่จะป้องกันอนาคตอันเลวร้ายที่มีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถคาดเดาได้ มาดูกันว่าตัวของพอล อาร์เทดิสจะสามารถปกป้องอนาคตของเขาไว้ได้หรือไม่ใน Dune Part สอง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ ซึ่งก่อนหน้าที่จะได้ดูภาคสองกันเนี่ย ทางโรงหนังก็จะนำภาคแรกให้กลับมาดูกันอีกครั้ง เพื่อทบทวนเรื่องราวเนื้อหาที่ผ่านมา สำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นในการมาของ Dune ภาคสองมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ดูภาคแรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมันมากๆ น่าติดตามตลอดทั้งเรื่อง แล้วก็ทุกฉากที่หนังนำเสนอมาให้ดูนี่คืออลังการโคตรๆเลยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับผมตื่นเต้นกับการมาของ Dune ภาคสองมากแค่ไหนครับ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับผมก็ต้องไปรอเสพกันนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก The Standard ทู ไอ ดี แล้วก็ Major Cineplex ด้วยนะครับผม ไประเบิดภูเขาเผากระท่อมที่กลางทะเลทรายในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้กันเลย
You are not prepared for what is to come.